สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมลุงทุ่งแห่งช่องทุ่งพุทรา ช่องที่นำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา ในด้านขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม การดำรงชีพการประกอบอาชีพการทำมาหากิน อัตลักษณ์ของความเป็นโคราช โดยเฉพาะภาษาโคราช ช่องนี้เป็นช่องที่ใช้ภาษาโคราชในการดำเนินรายการตลอดรายการ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วครับ ยังไม่จบ มาเที่ยวชมเมืองพิมายกันต่อมันไฟล์มันใหญ่ครับ มันอัปโหลดไม่ได้ ก็เลยต้องมาตัดเป็นตอนสั้นๆ ก็ช่วงนี้ นะครับ ตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นการพามาเที่ยวปราสาทนะครับ เป็นการเที่ยวชมเมือง พอดี มาธุระ มาทำธุระในเมืองไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว พอดีธุระยังไม่เสร็จ ต้องรอเวลา ก็เลยมา ถ่ายทำ ฝากท่านผู้ชม กล้องกระจีสั้นๆนิดนึงครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา ตรงที่เห็นนี่ครับ เป็นถนนสายกลาง กลางเมืองพิมายเลยนะครับ ตรงนี้เป็นประตูชัยจากหน้าเมืองเข้าไป เริ่มต้นตรงนี้ก็จะมี จากวัดครับดูหน้าวัดไม่ได้เข้าไปดูครับ ดูภาพรวม ตรงประตูชัยนี่ก็จะมีวัดอยู่สองวัดครับ อยู่ตรงข้ามกันเลย คนละฝากถนน <laughs> โอ้มีสองวัดติดกันเลย วัดนี้เป็นวัดเก่าประตูชัยครับ ตรงข้ามมาก็จะเป็นวัดใหม่ประตูชัย เออตรงนี้มีสองวัด ตรงถนนสายกลางกับเริ่มต้น มองไปไกลๆนู้นนะครับ ก็จะเห็นปราสาทเป็นถนนสายที่ กลางเมืองแล้วก็ตรงกับหน้าปราสาทเลย สายเก่าสายแก่ตั้งแต่โบราณนู่นแหละ นะ ถนนก็จีโล่งๆก็คงจะเป็นโรคยอดฮิตของเขานั่นแหละครับโรคโควิดนั่นแหละผู้คนก็มีค่อยพลุกพล่านเท่าไร ก็เงียบสงบดีครับ นะ มาถึงตรงกลางเดินมาตรงกลางถนนนี่ ก็มองย้อนกลับไปก็เห็นประตูชัยไกลๆครับ ตรงนี้มาไกลปราสาทแล้วมาตรงกลางใจเมือง สายเศรษฐกิจอีกสายหนึ่งนะครับก็จะมองเห็นปราสาท ซึ่งปราสาทนี่ก็ ถ้านับถึงสมัยตอน เด็กๆโอ้ยพูดแต่ความหลังเนาะ <laughs> ตั้งแต่เป็นเด็กหน่อยปสามปสี่ละมั้งจำไม่ได้แล้ว ก็มานอนบ้านญาติลุงถุงมานอนบ้านญาติบ้านญาติเช่าบ้านอยู่ข้างกำแพง ปราสาท ตอนนั้นมันยังมีมีรั้วเขายังมีทำรั้วลวดหนามครับ ลุงทุงก็โอ้ยก้อนหินมันวางละเกะละกะ นะครับมันพังทลายมันอายุเป็นเจ็ดร้อยปีแล้วเนาะก็ไปปีนก้อนหินเล่นสนุกสนานครับนี่บริเวณนี่ อันที่เขาตั้งขึ้นมานี่เขาสร้างเอ่อเขาเอาก้อนหินมาจัดเรียงใหม่ แล้วก็มีรั้วลวดหนามแต่สมัยก่อนมันมีมี เดินออกมานาบานขามถนนมาก็เป็นกองกองก้อนหิน ระเกะระครับโอ้เป็นเด็กหน่อยปีนเล่นกันสนุกสนานแหละครับ ไม่รู้หรอกว่าข้างในคืออะไรเป็นเด็กหน่อย ไม่ใช่คนในเมืองพิมายมาจากบ้านนอก <laughs> นี่ครับตรงบริเวณนี้ละมั่งคุณคุณว่า มามามาอยู่แถวนี้แหละนอนแถวนี้แหละ ช่วงปิดเทอม มาเล่นกับญาติพี่น้อง อันนี้เป็นถนนสายกำแพงเมืองด้านหลังกำแพง กำแพงปราสาทครับ ก็จะเป็น วัดเดิมวัดเดิมนี่ก็จะเป็นวัด ของหลวงพ่อเขียวเป็นวัดประจำอำเภอ นะครับเจ้าคณะอำเภอก็จำวัดอยู่ก็นี่ นะครับเป็นวัดใหญ่ ทางด้านหลังของปราสาทครับติดกับแม่น้ำมูลเนี่ย มันก็จะมีประตูอยู่ประตูหนึ่งจักเขาเรียกประตูอะไรโอ้ยลุงถุงก็เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรกในชีวิตเป็นคนพิมายแท้ๆไม่เคยมาทางหลังนี่เลย ตรงบริเวณนี้เขาเรียกว่า ดูเหมือน จำไม่ค่อยได้ว่าเขาเรียกว่าตลาดเก่าหรือเปล่าตลาดเก่าหรืออำเภอเก่านี่แหละ แต่ก่อนนั่งรถโดยสารไปเรียนพอรถโดยสารวิ่งผ่านตรงนี้เขาจะบอกว่าตลาดเก่าครับหรือว่าอำเภอเก่าใครกี่ลง ก็ไม่รู้หรอกว่าตลาดเก่าอำเภอเก่ามันเป็นยังไง ตรงนี้ก็เป็นนาวัดบ้านวัดเดิมครับ ก็จะมีสระน้ำในเมืองก็จะมีสระน้ำอยู่หลายสระครับอันนี้สระหนึ่งเขาเรียกว่าสระพลุง มันมีสระเพลงอีกสระหนึ่งเป็นสระน้ำแต่โบราณ สระเพลงเอาไว้ใช้บริโภคภายใน เมือง มีมาแต่โบราณแล้วอันนี้เขาปรับปรุงใหม่ก็เป็น บรรยากาศสวยงามครับนี่ครับถนนตรงนี้ครับ ออกมานาวัดเดิมก็จะเป็นถนนสาย สายเขาเรียกว่าตลาดเก่าตรงนี้ก็คือถนนมานั่นแหละมาผ่านนาโรงพยาบาลแล้วก็เข้าไปในตัวอำเภอพิมาย นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันเก่าขนาดไหนเกิดมาก็มีเห็นแล้วตลาดเก่า ก็เห็นแต่ตลาดใหม่ตรงตรงที่ไทยเห็นตรง เมนพมทัตนั่นแหละ อ่านั่นทันอยู่ก่อนที่เขาจะย้ายออกไปข้างนอก มองไปถนนกะจิขามไปทาง โรงพยาบาลแล้วก็ออกไปโคราชครับก็จะเห็นสะพานเดี๋ยวไปดูไกลๆครับสะพานสะพานนี่จะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูล อำเภอพิมายติดกับแม่น้ำมูลแม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำสายหลัก นี่ครับ เป็นแม่น้ำสายหลักของภาคอีสานตอนใต้ ก็จะไหลไปนู่นแหละไปทางออกอุบลนู่นแหละ ออกวารินออกน้ำโขงครับ ตรงขามที่ลุงถุงยืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นเป็นกรมศิลปากรครับเป็นกรมศิลป์ที่เข้าไป มันจะมีวัตถุโบราณในปราสาท อันเก่าๆชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาก็เอามาเก็บไว้ เอามาตั้งให้คนที่สนใจเขาไปเยี่ยมไปชม ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งของแม่น้ำครับมาดูแม่น้ำมูลช่วงที่ไหลผ่านพิมายโอ้แม่น้ำละน้ำไหลครับแต่ยังมีเต็มฝั่ง ก็มี วัชพืชโอ้ผักตบชวาลอยมาติดทาง ครับ นี่เป็นสะพานครับข้ามเข้าไปในตัวเมือง น้ำก็ไหลหลังๆแล้วครับ คือน้ำตรงนี้ที่ไหลอยู่เพราะมันจะมีเขื่อนพิมายเดี๋ยวจะพาไปชมเขื่อนพิมายครับเป็นเขื่อนกันแม่น้ำมูล โดยเฉพาะในนานานาเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะมีงานแข่งเรือประจำเขาก็จะกักน้ำไว้ตรงนี้ครับเป็นเขื่อนพิมาย กันแม่น้ำมูลโดยเฉพาะเลยเป็นเขื่อนกระเมใหญ่ครับ เป็นเขื่อนบานเก็บ เก็บกักน้ำตรงสันเขื่อนนี่แต่ก่อน ก็จะเป็นทางที่เขาให้สัญจรไปได้ ขับรถผ่านสันเขื่อนไปเผื่อข้ามไปฝั่งตรงข้ามที่เป็นไทรงามครับไปเที่ยวไทรงาม แต่เดี๋ยวนี้เขามีให้ข้ามแล้วเขาทำทางทำสะพานใหม่ให้ให้วิ่งไป นะครับเพราะว่าเขื่อนมันอาจจะชำรุดผุพังได้ มีนักท่องเที่ยวหลายเนาะ อันนี้ก็มีการซ่อมบำรุงเป็นประจำโอ้ดูสะพานแล้ว เมื่อก่อนเนี่ย มันข้ามมาได้ยังไง นู่นครับตรงไกลๆนู่นที่เห็นสะพานเขาทำไว้เป็นทาง อ้อมไป ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็นไทรงาม ก็จะมีบาน เก็บน้ำบานเปิดปิดน้ำเพื่อที่ปล่อยน้ำมูลลงไปในคลอง เป็นคลองชลประทานครับ เอาไปรอเลี้ยงไรนาของเกษตรกรคลองนี่ก็จะไหลไปนู้นแหละตำบลถาหลวงตำบลชีวาน ไปดงใหญ่ตำบลกระชอนนู่นแหละครับ ไปออกทางชุมพวงแล้วก็จะมีคลองย่อยคลองสาขา นะครับมีรถวิ่งตามริมคลองนะครับถนนเรียบคลอง นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงนาฝนนาน้ำมากเขาก็ปล่อยน้ำไปตามคลองเพราะว่าถ้ามีปล่อยก็มีได้ บางช่วงที่น้ำมีมากนั่นแหละครับเขาเก็บกักไว้หลาย ฝนยังมีตกแต่น้ำตรงนี้มันหลายเขาก็ต้องปล่อยไปมีนั่นเขื่อนมันสิพัง นะครับ นี่ครับตอนนี้น้ำก็ยังมีล้นเขื่อนแต่ว่าเขาก็เปิดบานเพราะว่าช่วงต้นฝน เดี๋ยวน้ำก็จะทยอยมาทะลักมา ก็ไหลลงไปสู่ไรนาของชาวบ้าน นะครับบางปีก็มีปัญหาครับน้ำขาดชาวบ้านก็มาขอร้องไว้เปิดน้ำให้ดึง แต่บางปีน้ำมันหลายก็มาขอร้องให้ปิดน้ำให้ดึงเจ้าหน้าที่ก็คือจิปวดหัวแหละครับ <laughs> จักจีเปิดจีปิดปีไหน ก็อยากเก็บกักน้ำไว้ใช้ตรงนี้ไต่เขื่อนลงมาครับ เออน้ำก็จิไหลหลัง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 ไปนู่นแหละ ไปทางชุมพวง ไปบุรีรัมย์ทางแถว ตอนเหนือของบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ไปศรีสะเกษไปอุบลนู่นแหละ นะครับ นะครับที่มองเห็นตรงข้ามนั่นก็คือ ตรงนี้เป็นหัวเขื่อนก็จะมีร่มไม้ ร่มรื่นครับมีไส้ต้นไทรหลาย ก็น่าเป็นตะมาพักผ่อนเย็นดีอยู่ เอ่อ ยังไม่จบนะครับเออมันอัปโหลดได้นิดเดียวก็ยังจะมีคลิปต่อเนื่องอีก เดี๋ยวก็จะมาอัปโหลดให้ท่านผู้ชมได้ชมกันตอนต่อไปไปถ่ายมา สำหรับคลิปนี้ลุงทุ่งกับทีมงาน ช่องทุ่งพุทราก็ต้องขอลากันแล้วเอาไว้พบกันตอนหน้า ตอนหน้าก็จะไปดูไทรงามกันครับในไทรงามจะมีอะไรได้ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการถ่ายทำนำเสนอวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา มานำเสนอต่อท่านผู้ชมกันต่อไป ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ